รมเด่นปากน้ำโพ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่จังหวัดนครสวรรค์วันเดอร์แลนด์
วันนี้เจ็บคอนะพูดไม่ค่อยได้ครับ
ดินแดนมหัศจรรย์ เมืองที่หลากหลายด้านศิลปะวัฒนธรรม
เจ็บ เงียบๆอ่ะมันเจ็บคอหน่อย
พร้อมประเพณีที่ดีงาม
ครับ
ที่ทำสืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปี หนึ่งในประเพณีที่สำคัญโด่งดังไปทั่วโลก นั่นคือประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
มีมาคุยได้นะครับ
เพื่อเป็นการสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพเจ้า
มีมาคุยได้เลย
ให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขในช่วงเทศกาลตรุษจีนเมืองปากน้ำโพ
หมอไอ้นี่
การเชิดมังกรในเทศกาลตรุษจีนนั้น มีความเชื่อว่า จะนำมาซึ่งความโชคดีให้กับผู้คนมากมาย มังกรถูกเชื่อว่า เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่ประกอบด้วย พลังอันยิ่งใหญ่ ความสง่างาม ความอุดมสมบูรณ์ สติปัญญาและความเป็นสิริมงคล ลักษณะของมังกรนั้น มีทั้งความน่ากลัว และมีขนาดใหญ่ แต่มังกรก็มีความเมตตา
คุณนิดขอบคุณคร
ดังนั้น จึงถูกนำไปัเป็นสัญลักษณ์
บ
ของอำนาจกษัตริย์
อาริกาโต อาริกาโตโกไซมา
การเชิดมังกรที่ทำสืบทอดกันมายาวนาน
อาริกาโต
เพื่อเป็นการแสดงถึงอำนาจและความสง่างามของมังกร
อาริกาโต พี่มาคุยได้นะแต่พอดีไม่ได้ตอบ <laughs> เสียงหาย
ตามความเชื่อของคนจีน
สวยเนอะสวยมากชุด
เรารักกันมา หากนับเวลา
เสียงหายแล้ว
ก็ย่าง เข้ามาถึง
เสียงไม่มีฮะ
ปีที่สี่ ปรึกษากันว่า
เสียงหาย ครับน้องอะตอมหาไม่เจอแล้ว
เราจะหมายมั่น
เจอ
แต่งกันปลายปี
จัดหนักเมื่อวานนี้ เจอจัดหนักมาเมื่อวานนี้
หากเป็นไปตามนี้ พี่คงได้เป็น
แต่ว่าไม่มีไข้นะไม่แค่แบบเจ็บคอเฉย
เคยเมืองสี่แคว
ไม่มีไข้ไม่ได้เป็นหวัดนะแบบยังไงอะ
แรงใจและเสียงปรบมือการต้อนรับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ นี่คือว่าที่ร้อยตรีสุวิศักดิ์ผลล้ำและคุณเอภักดีผลล้ำรักสาวนครสวรรค์
คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ
ใช่อาจจะเป็น เมื่อวานฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ
เคยคงโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์จากไปแต่คนยังคิดถึงคนนครสวรรค์สงกรานต์ทิ้งวังยงหา รวมกระแสทานประสานใจ
พี่คนอีสานถิ่นทางไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้อง มนวันวันไว้ไว้หัว หัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นผู้ชีวันเป็นขวัญ ชีวิต
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ย่างเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยเทแค่ห่างไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะโอนพ่อแม่ ไปขอ ทันที
อ้าวเสียงหายเลย <laughs> คุณบีเสียงหายไปแล้ว
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ย่างเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยเทแค่ห่างไกลกันแสนที่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนที่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที
ขอบคุณใจส้มนะครับ ขอบคุณใจส้มนะครับขอบคุณมากนะครับ
เสียงผมให้การต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานพี่น้องครับ ถ่ายทอดเรื่องราวเทศกาลตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ที่เมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ ขอเชิญพี่น้องแฟนๆมีโอกาสไปเที่ยวชมงานตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ ร่วมถ่ายทอดโดยสองหัวหน้าผู้นำทีมงานมอบเป็นความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆครับ
ขอเสียงคนที่เป็นเศรษฐีปีนี้แน่แล้ว สาธุ เฮ หา มาเด้อไผมากวนหน้าตู้ลำโพงเด้อ เฮ้เฮ้ชา
เฮ้ อาฮาจะจากกันนะก็ดูเวลาเย็นเป่าคุยและพาไอ้คุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นอยู่ตามคันนา
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มยา นั่นโกบร้องโกบโกบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนฟ้า
ยกน้อยที่จอดเพราะเขาคือกลอดบอกกระท้อจะทำลมละพัดโชยชื่นช่ำสาสาอาบน้ำที่รำประดู
ดอกกุหลาบนะคะ โนกกระยางยางเดินเหลียวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโข่งฝั่งลำประดูสาวยังคงลอยคอ
เกี่ยวเรือร้อนเข้ารวงที่ทองของอะไร ช่อ นั่นกระใจเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงขอไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง
มันไม้ใจปองข้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น
เฮ้ อาฮาจากกันนะก็ดูเวลาเย็นเอาคุยและพาไอ้คุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นอยู่ตามคันนา
ครับมาสนุกกันไปผลงานเพลงครับเชิญ สุรินทร์มีคนโสดไหมขอเสียงหน่อยแล้ว
พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านไกลลิบตา คิดถึงละพี่จึงได้มา คิดถึงละพี่จึงได้มา รักทองยาเดินมาแต่ไกล
พวงมะนาวเจ้ารู้หรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใครบุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพร มาสบายหวังจะได้วิวา
บ้านนอก รอใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสำนักนะมีเมียทั้งทีขอให้มีชาวนา
พวงมะนาวฟังไว้แต่สาวแม่แก้วสาลิกาเรือนหอสร้างรอการดาเรือนหอสร้างรอการดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ่ย
เมียคนบ้านนอกรอใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเห็นจงได้เมตตา แม่แกสำนักนะมีเมียทั้งทีขอให้มีชาวนา
พวงมะนาวฟังไว้แต่สาวแม่แก้วสาลิกาเรือนหอสร้างรอการดาเรือนหอสร้างรอการดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ่ย
เสียงปรบมือการต้อนรับหัวหน้าคุณนำทีมงานพี่น้องครับ
ครับกราบขอบคุณเลยครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือก่อนอื่นท่านขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าวาดและพระสงฆ์ทุกรูปในวัดของเฮาและขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้มีคุณของทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกคนนะครับว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์พี่น้องชาวต่างจังหวัดนะครับที่ได้มาโฮมมาตุ่มมาโฮมกันในมือนี้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับโดยเฉพาะนะครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่าน
โอ้ยลูกชายตุ๊กตาเหรอ
เจ้าอาวาสนะครับมันเป็นงานฉลองพัดจดของเพิ่นนะครับ
แม่เปย์ ของกูแรง
และกระตำบลระเวียงบ้านศาสตร์นะครับ
อันนี้ของกูดีแท็ก โอ้แรง
เขาเคยมาบ่ได้ยินเขา แถวนี้แถวระเวียงต้อง 2-3 ปีมาแม่นบ่แม่
มาอยู่ครับมาอยู่
นะครับเคยมานะครับอ่ะ ห่างไป 2-3 ปีบ่เพียงไปลองความหักความเกิดทอดความหักความผูกพันที่ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์มีกับพี่น้องชาวรัตนบุรีหน่อยชาวสุรินทร์ยังคือเก่าพี่น้องนะครับวนเวียนอยู่แถวนี้นะ
ครับ
ว่าสิอำเภอเมือง
ครับพ่อ
อำเภอสังขะศรีขอรัตนะอยู่นี่ละ
ครับเมื่อนี้ขอบคุณคณะเจ้าภาพพ่อไม่สัญญาแล้ว
ครับอีกบ่โดนครับเดี๋ยวพ่อกันนะครับวันที่18มีนาคม
บ้านหนองแว้งแม่นบ่
บ้านหนองแวงตำบลหนองหลวงอำเภอโนนนารายของเฮานี่ล่ะพี่น้องบ่ไก่บ่ไก่นะ
โอ้ 18 มีนาเหรอโอ้ย โซมด้วย
เดือนไหนเดือนไหน
ครับผม
วันนี้ไม่มีเสียงนะครับคุณอมรรัตน์
เดือนมีนาคมเด้อพี่น้องเด้อ
วันที่เท่าไหร่ครับพ่อ
เสียงไม่ค่อยมี
วันที่ 18 มีนา
เจ็บคอเมื่อวานนะ
เป็นงานเจ้าภาพงานบุญส่วนโตพร้อม
งานบุญส่วนตัวงานอาทิ
วันนี้พิมพ์มาพูดคุย
ปีนี้ที่หกเก้าเลยที
ปี 71 เด้อพี่น้อง
ได้นะอ่านหมดทุกคนเลยแต่วันนี้ไม่ได้ตอบ
โอ้ยมันอุตส่าห์ตั้งใจฟังบักคักกระดอกกระเดียเนาะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อเพิ่มพรนะครับ
ครับ
น้ำมนต์นะครับที่เป็นเจ้าภาพในมือนี้นะครับได้มาว่าจ้างทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อยพอกัน18
ครับ
มีนาครับ61ก็71
มีมาคุยได้นะแต่บางทีไม่ได้ตอบ
เอาเจ้านี่เขาสีมอบโชคทองกับพี่น้องสเกิลพ่อกับ M150 นะครับวันนี้พ่อเอะพ่อเปียผู้ใดส่งฝาหลายๆผู้ใดกะ
อ่านทุกคนเลยครับ อ่านทุกคนเลยครับ ขอบพระคุณของขวัญนะครับ
ดาสองพ่อใหญ่เถ่าและจกก็ถือเด้อช่วงนี้กับ M150 แจกทองเชิญเลยนะครับเขาสีมอบโชคให้กับพี่น้องกันสเกิลนะครับพี่น้องที่ส่งฝากันไปหลายๆพ่อ
ป้า เชิญครับป้า
เอามาเที่ยวกันสิได้พร้อมกลับบ้านติ
ได้แล้วนะพ่อวันนี้แจก2รางวัลคนนี้ครับเพราะเป็นรางวัลเดียวเด้
รวมน้ำทุ่มมองเด้อพี่น้อง
ป้า
คนเยอะมากคนแน่น
เด้อระเบียบแจกทุกงานนี้
ครับเอามาได้มาแล้วนะครับ
มาก
เพิ่งได้มวนได้ซืน
นี่วันนี้ ครับ
ได้หมอลำไ
เนี่ย
พระ
ด้ทำบุญน้ำได้ท่องน้ำ
แค่
ท้องบาทอะไรก็แม่ทุกมือนี่
อพปรก็
วันนี้ทองขึ้นมา
ร้อยคนแล้ว อพปรเป็น
100
70,500 นะครับคุณพ่อ
ร้อยแล้วนะ
บาท
ทองคำอยู่ที่1บาท1 บาทอยู่ประมาณ 70,500แล้วนะครับ
ตัวเขาว่าครับแพงกันท้องครับแม่นี่หลีตัวนี้แม่
แม่ตัวนี้มันก็แน่ครับตุจีนอาจสิฮอดแสนก็ได้มันบ่แน่บ่นอนนะครับเมื่อนี้เนาะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านผู้จัดการเชิดศักดิ์รัตนพรนะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญมากพาณิชย์นะครับท่านจะให้เกียรติมามอบนะครับสร้อยคอทองคำแต่ว่าช่วงจับรางวัลเดี๋ยวสิให้พ่อเปียกับพี่เป็นผู้จับเนาะ
จับจังรางวัลจับกี่รางวัล
อย่างละหนึ่งรางวัลเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้จัดการเชิดศักดิ์ด้วยนะครับเอาเสียงปรบมือการต้อนรับด้วยพี่น้องครับเดี๋ยววันนี้ท่านจะเป็นตัวแทนในการมอบสร้อยคอทองคำให้กับท่านผู้โชคดีนะครับเอาให้พ่อจับสเกิลจับรางวัล
ครับ
พ่อเปียหนึ่งฝาพ่อเอ๊ะหนึ่งฝานะครับเชิญเลยครับเชิญเลยนะครับตัวแทนก็ได้นะครับเชิญเลยครับ นะอย่างละหนึ่งรางวัลนะครับ
พอเปรียบจับนี่จากพี่น้องทางบ้านงาน
อันนี้พี่น้องจากทั้งหนางานกับพ่อเปียครับแต่ว่าจากผู้จัดการเชิดศักดิ์นี่เป็นจากฝาทางบ้านพ่อ
ผู้จัดการจับ ครับผม
อ่านไหนก่อนอ่านทางบ้านเรื่องอ่านก่อน
นะครับ ได้เบิดกับรางวัลละ 3,000 บาทนะครับ
เอาเนี่ย
ครับ
พ่อเปียก่อนนะครับเอาฝาหนางานก่อนผู้ใดส่งฝาหนางานยกมือขึ้น
เอารุ่น
เอา มาล่อลุ้นไปแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อฝาหนางานนะครับ10 บาทรสชาติดั้งเดิมนะครับกับฝาสีเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ
อ่านออกก็ละบาท
เอาอย่างไรจะว่า
เบอร์โทรก็ได้
พ่อเสียงว่าเอา
ไอ้
พ่ออ่านออกไอ้พ่อเออ่านเอาพ่อเอเก่งเดียว
กระโรบตรึ
เอา
ซื้อกงบ่เหือกงอ้อนสีมีบ่
นั่น
นามสกุลอ้อนสี
มีไหมครับคุณกองอ่อนสีมีไหมครับพ่อเบอร์โทรครับเบอร์โทร
บ่มีสารสิทธิ์เด้
กงพงหงนี่ละ
ครับ
เบอร์โทร 0849599907 นะครับผม
มีไหมครับอยู่ไหมครับยกมือเลยนะครับโอ้มีนั่นพ่อต้องกลางมาเลยครับ
ยกมือสายไฟเด้อ เอามาเลยครับ
เชิญเลยนะครับเชิญบนเวทีเลยครับ
รับทองครับ
ไม่ถามซื้อราคากันอ่ะ
อีกหนึ่งฝาจากทางบ้านพ่ออีกหนึ่งฝาจากทางบ้านนะครับทางบ้านพี่น้องสามารถส่งได้ฝาสีอะไรก็ได้ได้พี่น้องเด้อแต่เฉพาะ M150 เท่านั้นนะครับปี 2025 เป็นต้นไปนะฮะท่านจะมีสิทธิ์นะครับได้ลุ้น โอเคครับเดี๋ยวจับใหม่เลยครับท่านผู้จัดการครับเชิญเลยครับจับใหม่เลยนะครับอีกหนึ่งฝาหนึ่งรางวัลนะครับกติกาต้องเป็นปี25เป็นต้นไปพี่น้องครับเพื่อศิลบุยุวะวายเท่าไหร่นะครับยุข่างฝาเลยนะครับจะมี Y 25 Y 26และก็มีรหัสใต้ฝาพร้อมนะครับเอา
ครับจะเจ็บไปโดนคือพญวินเนอะ
เก็บไปโดนมาด้านที่พ่อเลยเนี่ย
ไว้โดนแล้วเล่า
มาสิกินขักแท้เอา ท่านผู้โชคดีมาแล้วนะครับคุณบุญส่งสารถีนะครับ
อยู่ใส่ไรยก
0611714462 ตืดตืดตืดเชิญเลยนะครับ
มือเปิดแฟลชโทรศัพท์เลยโอ้พูดทางหลังคุณแม่นบ่
โอ้มาเลยครับเชิญเลยครับคุณบุญส่งสารถีนะครับ
ครับอยู่มุมนี่แหละครับมุมทางนี้แหละ
แต่ว่าก็เท่าที่สังเกตได้นะพ่อพี่น้องผู้นางหนาคือบริโศกน้ำมูจากเทียสนิเนาะ
ฝ้าวมานั่งสื่อก้อนมูฝ้าวมานั่งมาเลยอยู่ข้างล่าง
ก็ยังว่าอยู่สังเกตไปรับหลายบ้านเนี่ยพี่น้องได้มีแต่หมองกลางหมองท้ายจริง
คือผู้มาก่อนก็สื่อตั้งแต่ผู้เนาะแต่เจ้าว่าได้เปิดบูธผู้เนาะ
ครับ
ก็เลยอยู่ข้างล่างมูก็เลยมาถมแต่ได้ไหมเนี่ย
เอาแมนดอกมันโจกดีอยู่มันโคเล่ให้อยู่ว่าไงนั่น
เอ
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับรอท่านผู้โชคดีเข้าจากน้อยพี่น้องครับ
ครับผม
ที่กำลังจะได้มารับเป็นสร้อยคอทองคำมูลค่า 3,000 บาท2 เส้นน้ำกันครับพ่อ
เว้ยเขาจะพินสังกะสีบอกขึ้นได้ปะ
เอาได้บ่ล่ะเอาท่านใดล่ะ
เอามีทางเอาเดี๋ยวเก้าอี้ให้ก็ได้ครับเดี๋ยวทีมงานไปครับนะครับพี่น้องฝาที่เหลือนี่พี่น้องส่งมานี่ไม่ต้องเสียใจเอ๊ะฉันคือว่าถือรางวัลไปน้ำมูไม่ต้องเสียใจครับเดี๋ยวผมส่งต่อพ่อ
มีรุ่นอีกที
มีรุ่นอีกวันที่1กับวันที่16มือเลขออก
เอาก็สิซื้อแต่เลขกันลืมค่ารุ่นละบาท
เพราะอะไรไปรุ่นได้ไปตรวจสอบไล่ซื้อได้อยุที่เพจ M150 มันจะมีการประกาศทางแฟนเพจตลอดนะครับเพิ่
อ๋อ ถ้าหากว่าประกาศแล้วผู้ซื้อหรือไปตรวจมันมีการโทษติดต่อกลับ
นติโทษติดต่อกลับมาครับมูลค่ากว่า
อ๋อครับ
100,000 บาทและเร็วๆนี้ช่องทองมูลค่ากว่า10 ล้านบาทนะครับเอาสัมผัสพี่น้องดูพ่อเอา
แต่ประเด็นนั้นคุณร้อนจี
ได้ละ
มาถามกันบาทซื้อร้านได้ก่อน
ครับเชิญครับ
วันนี้สักดาเลยนะเอาแม่บอกน้ำร้อนจากบาทเนี่ย
เอาซื้อร้านเนี่ยฉันซื้อของที่ซื้อลูกมา ซื้อร้านไหน บอซื้อเขียนลงไปซื้อโกงหรือโกง
ออนสี
ซื้ออีหลีแม่ซื้ออีหลี
บ่แม่นดิ โอ้อ่อนนั้นแล้วขาออก
โอ้ตี
ขนาดแล้วขาออก
โอ้แล้วซื้ออ้อนสีป่ะครับนามสกุลยังหมดเลยครับเลย สังทองโอ
โอ้ที่แรกว่า
้
ซื้อฉันซื้อผัวแล้วโอ้ยห้ามอะไรผมเขียนมันดอกว่าสั่น
โอ้แล้วเขียนอันนี้คือเราขีดออกไปกากบาทออกเฮ้ยพยเอกกับเก่งอ่านซื้อออกได้พอมาเอาเชิญเลยนะครับท่านผู้จัดการเชิดศักดิ์นะครับรัตนพรให้เกียรติมอบสร้อยคอทองคำนะครับให้กับท่านผู้โชคดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญมากพาณิชย์นะครับในสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องชาวสุรินทร์พี่น้องนนท์นารายนะครับพี่น้องแฟนหมอลำเนาะในสำหรับวันนี้นะครับเอาเสียงปรบมือกับผู้โชคดีของเรานะพี่น้องครั บ โอกาสหน้าขอให้ได้ทองล้านนะครับ พี่น้องผู้ใดที่ยังไม่ได้โชคมื้อนี้นะที่ส่งฝาแล้วก็ขอให้ได้โชคทองล้านนะครับ เชิญพ่อเลยนะครับอายุบอกก่อนจังน้อยใกล้ๆผู้สาวได้ไหมเนาะขอบคุณหลายๆนะครับกำลังแรงใจจากพี่จากน้องมื้อนี้นะครับกับพลังดีพลังใจเกินร้อยนะครับมอบให้พี่ให้น้องสองรางวัลน้ำกัน โอกาสหน้าขอให้ได้ทองล้านกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณM150แจกทองนะครับขอบคุณเนสกาแฟกระป๋องด้วยขอบคุณสบู่อิงออนขอบคุณไปยังเจลครีมศรีจันทร์ครับยอดขายอันดับหนึ่งนะครับขอบคุณไปยังผลิตภัณฑ์รวงข้าวขอบคุณท่านผู้จัดการเชิดศักดิ์รัตนาพรห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญมากพาณิชย์นะครับบัดนี้แจกโชคทองให้พี่น้องและพี่พ่อ
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้
วันนี้ก็สิเอาเงินพี่น้องขึ้นได้บัดนี้เนี่ย
เฮ็ดหยัง
<laughs> ที่ว่าพี่น้องเฮ็ดบุญจะไม่หาเงินเขาวัดก่อนเพราะว่ามื้อนี้เป็นงานการกุศลครับเพิ่นต้องการปัจจัยไปในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์กุฏิสงฆ์ครับพร้อมกับเหลือเฮ็ดกำแพงวัดพอยังเฮ็ดบ่แล้วก็เลยว่าอยากพี่น้องได้ร่วมบุญอีกซื้อบัตรเข้ามาก็เป็นบุญทอดหนึงแล้วแต่ว่าวันนี้ก็เป็นลูกเต้านะครับที่ออกไปบอกบุญพี่น้อง
โอ้ ครับ ครับ
คนละนิดคนละน้อยก็ได้พอคนละหาคนละสิบคนละร้อยคนละพันเพราะว่าเงินทุกบาทเอาไปสร้างวัดนะครับ
ครับเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้พี่น้องนะครับทีมงานระเบียบศิลป์ก็เลยสิได้เป็นสะพานบุญในระหว่างพี่น้องกับทางวัดทางว่าทางคณะกรรมการเพราะว่าบางคนมาบ่ได้เข้าวัดเข้าว่านะครับผมย่างมาหาหมองนางหมองเศร้าเลยก็เลยบ่มีโอกาสได้เฮ็ดบุญฉะนั้นทีมงานระเบียบศิลป์ได้ขอเป็นสะพานบุญในทางคณะกรรมการครับบ่มีค่ายางบ่มีค่านายหน้าบ่มีหยังทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นสะพานบุญพอลูกหลานก็อาศัยพี่อาศัยน้องอาศัยวัดอาศัยว่าก็เลยขอเป็นอาสาเป็นสะพานบุญกับพี่กับน้องฉะนั้นอัพพวกกันคือเด้อพี่น้องเด้อกวกมือเอาลูกเอาเต้าบางเทื่อบางที่ลูกเต้าพ่อกล้าย่างหาพี่หาน้องครับมีหน่อยเฮ็ดหน่อยมีหลายเฮ็ดหลายเนาะแม็กเนาะ
ครับ ครับ ครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกดอกพี่น้องมันบ่แหกออกได้คือไม้พากลางครับพี่น้องกินเขาพี่น้องจังอิ่มมันบ่ไปอิ่มทองเขาพุ่นผู้บ่กินได้พอเพิ่นว่าเฮ็ดหน่อยก็เป็นบุญเฮ็ดหลายก็เป็นบุญและแต่จิตศรัทธา
ครับ โอ้
จิตอันเป็นกุศลของเฮานี่ล่ะพ่อแต่ว่าอยากแนะนำคุณสุภาพสตรีอยู่เด้พ่อ
แนะนำว่าจังไดเนาะ
โดยเฉพาะแม่บ้านของเฮาผู้ใดมาฟังลำมื้อนี้นะครับเฮ็ดนำแม่บอกเด้อก่อนที่ ใส่หัวสะเกินอธิษฐานว่าทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ถวายแด่พระพุทธถวายแด่พระธรรมน้อมนำแด่พระสงฆ์จิตจำนงตรงต่อหอดพระนิพพาน และการที่สำคัญนะครับอธิษฐานว่าสาธุเด้อเงินข้าพเจ้าที่ได้มามื้อนี้เฮ็ดบุญไปแล้วขอให้กลับเมื่อบ้านผัวบอกไงฟังความเศร้ากินเหล้าเด้อว่า
โอ้ยพอท่านเฒ่าพอแล้ว
ไม่อยากครับพ่อ
เฒ่าพอเรามาซอยงานวัดเพิ่นมือแล้วเขาโบสถ์แล้ว
เรามาที่ไหนครับ
สาธุมื้อนี้มีหมอลำให้เมียไปนำหมอลำในเด้อ
ว้าย โอ้ยครับ
อะไรแต่ศรัทธาและพี่น้องเด้อพลบาทพลเบียนะครับสะสมบุญสะสมบารมี
ครับ
นะครับช่วงปีใหม่นี่ฮังดีครับทำบุญเป็นการเปิดประตูดวงประตูโชคของในครอบครัว
แม่ ครับ
สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้องสิ่งบ่ดีก็ออกไปนะครับผม
ครับเมื่อนี้เห็นแล้วอธิษฐานในเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเพิ่นจะบอกว่าการไม่มีโรคนั่นแหละครับคือลาภอันประเสริฐที่สุดแล้วในชีวิตมนุษย์เท่าที่ปรารถนาพอเอาพี่น้องครับเฮ็ดบุญไปนั่งฟังหมอลำไปพร้อมช่วงนี้ให้หัวหน้าผู้นำทีมงานพาพี่น้องฟ้อนเอาบุญจักหน่อยครับ
ครับ ครับอ่ะ
พ่อวันนี้มีขั้นเทศได้พ่อ พ่อลงไปอีกก่อนถ้าจะเป็นข้าวอีกสักหน่อย
ลงยาก เพราะว่าในการแพทย์ติด
งานกำลังแรกเอิ้นหาน้องเขียวครับหัวหน้าเอฟพักดีล่ำสู่พี่น้องฟัง
และเขียว